น้องนุกปายแล้วก็เพื่อนๆค่าย
หอมมากเลย
สิงห์มิวสิกนะครับผม
นะครับพวกเราลาบานูนนะครับเอ่อเป็นกำลังใจให้นะครับเอ่อขอบคุณที่เอาเพลงพวกเราไปร้องด้วยนะครับก็ขอให้น้องๆนุกปายแล้วก็ เพื่อนๆสมาชิกค่ายสิงห์ทุกคน
ครับผม
มีความสุขมากๆนะครับใช้ชีวิตให้สนุกนะครับใช้ชีวิตให้สนุกนะครับอยู่
ครับผม
และหวังว่าเราคงได้เจอกันนะครับสู้ๆครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขวัญใจพี่แกปเปอร์ด้วย
ใช่
โอ้ ผมก็ทายว่าไหมไทย
ลง
ขอก่อนได้ไหมครับพี่
โอ้ ขอก่อนด้วย แต่มีเพื่อนผมที่ชื่นชอบพี่มากๆเลย
ครับร้องเพลงเหมือนพี่ด้วย
ใช่
เสียงคล้ายๆกันเลยโอมพชนะขึ้นมา
ฮะ ไม่ใช
นี่ครับแกปเปอร์ครับ
่ แกเปิลมา
ลูกเอื้อนเหมือนพี่ นี่นะครับแกปเปอร์
ใช่
แกะมาเหมือนผมแกะพี่ไหมไทยมาเป๊ะเลยพี่ นี่ครับ เออ คุณ ตัวเท่าไหร่นะ
ผมติดตามพี่ตั้งแต่ผมตัวผมเท่านี้เลยครับใช่ครับตั้งแต่คนตัวดำนะครับโอ้โหติดตามนานมากนะครับ
เนี่ยเสียงเสียงคุณเหมือนพี่พี่พี่มนุษย์มาก
ใช่ผมผมก็น่าจะได้จากพี่เขาละเวลาพี่เขาร้องเห็นไหม
เออนี่
ประมาณเนี้ย
นี่แหละลูกของพี่เขา
มือมองฟ้า ประมาณเนี้ยผมชอบมากครับพี่
<laughs> มือมองฟ้า หมุนคิดถึงอุบลผมติดตามครับ
นั่นไหมไทยนั่นไหมไทย ครับ
มือมองฟ้าหมุนคิดถึงอุบลบ้านแฟน นี่ น้องออฟเซตฟัดครับโอ้โห อันนี้น้องเจนนี่อันนี้น้องเต้ตระกูลตอเจ้าของเพลงหอมหมกห่วงไปฝากป้า อันนี้น้องออมแอมปิยธิดาอันนี้น้องน้องปอจิรวรรณอันนั้นน้องไข่มุก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จากค่ายซิงหมดเลยครับ
อยู่อยู่อยู่ค่ายเดียวกันครับ เอาไม่เห็นแล้วบอกเนี่ย
โอเคครับเยี่ยมเลยครับ ตื่นเต้นมากเลยวันนี้ ไม่ค่อยได้มาเล่นคอนเสิร์ตตามไลฟ์อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับขอบคุณนุกปายด้วยขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ครับ นี่ครับพี่ๆทุกคน
ครั้งแรกของพวกเราลาบานูนเลยนะครับ ดีใจมากๆเลยเมื่อกี้นั่งดู คอมเมนต์อยู่เอาอะไรนะแกรปเปอร์คนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับบอกว่าร้องเพลงลาบานูนเสียงเหมือนมากใช่ไหม
ใช่ครับ เหมือนมาก
สักเพลงไหม เอาไหม
ดอกฟ้าดอกฟ้าก็ได้ครับ
ดอกฟ้า
ครับแล้ว
ฟังดอกฟ้าแล้วเหรอเก่งมากเลย
ครับ
กีตาร์มายังครับ
โอ้เป็นเกียรติมาก ยายเป็นเกียรติตัววงตระกูลเฮาเด้อ
กีตาร์โปร่งไหม นะฮะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเราจะให้แกมาร้องดอกฟ้ากันนะครับโอเคนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้วันนี้คุณแม่และคุณยายและคุณพ่อพี่เข้ามาด้วยครับพี่
ได้ฮะ อยู่ตรงไหนครับ สวัสดีนะครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากพวกเราลาบานูนด้วยนะครับ <laughs> อยู่โอเคนะครับดอกฟ้านะอยู่
ครับ ล่วงถือว่าไป
วันนี้ดอกฟ้าเวอร์ชันพิเศษมากเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเช็คหน้าเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ ฉันแค่คนธรรมดา รู้ดีว่าต้องทำใจ ดอกฟ้าที่เคยกอดไว้ถึงคราวต้องเอ่ยคำลา ไม่มีอีกแล้ววันคืน เกินจะฟื้นความจริง เกินจะไขว่คว้า ว้าวว้าวว้าว เพราะดินมันก็คือดิน แม้ใจจะหวังไปไกล จะยื้อให้ตายแค่ไหนสายลมก็คงไม่หวนไปดีเธอนะคนดี เจอ คนที่คู่ควร ตื่นเต้น โอ้ย ดอกฟ้าแค่น้มลงดินสุดท้ายก็บอยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะรั้งก็จนปัญญาบนเวลาเสียทีที่ตรงนี้มีเพียงโคลนตม ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดี โบกมือทางน้ำตา ขอบใจที่เสียเวลาที่เคยโน้มลงมา ให้ฉันรักเธอ ครับ
ทุกคืนที่ยืนมองดาว ทุกคราวจะภาวนา ให้ดาวและเดือนบนฟ้าคุ้มครองนำพาเธอไป ไปมีชีวิตดีๆมีความรักดีๆตามที่ตั้งใจ โอ้ ดอกฟ้าแค่โน้มลงดิน
สุดท้ายก็โบยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะรั้งก็จนปัญญา หมดเวลาเสียทีที่ตรงนี้มีเพียงโคลนตม ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้
ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดีโบกมือทางน้ำตา ขอบใจที่เสียเวลา ที่เคยโน้มลงมา ให้ฉันรักเธอ โอ้ yeah คำว่ารักมันจะอยู่ในใจแม้นานเท่าไร โอ้ คำว่ารักมันจะอยู่ต่อไปแม้จนวันตาย โอ้
ดอกฟ้าแค่โน้มลงดิน สุดท้ายก็โบยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะรั้งก็จนปัญญา หมดเวลาเสียทีที่ตรงนี้มีเพียงโคลนตม ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดีโบกมือทั้งน้ำตา ขอบใจที่เสียเวลา ที่เคยโน้มลงมา ให้ฉันรักเธอ ขอบใจที่โน้มลงมา มันคงถึงเวลา
ขอให้โชค ดี
ขอบคุณครับ
น้ำตาไหลเลยทำไม
ผมไม่คิด คือมันเป็น ยังไงอ่ะมันพูดไม่ออกครับเพราะว่าตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับสุดยอดจริงๆครับไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ได้ยินร้องเพลงกับ ศิลปินไอดอลตลอดกาลของผมนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ จะจีว่าจังไดภาษาอีสาน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เคยเคยแต่แบบไป ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตดูอะค่ะ แล้วแบบ <laughs> หนู หนูไม่คิดว่าแบบวันหนึ่งหนูจะได้เป็น นักร้องแล้วก็ได้มายืนข้างๆพี่ตรงนี้
โอ้โหขอบคุณครับ
หนูหนูไม่พลาดสักคอนเสิร์ตเลยค่ะ แบบคือหนูเป็นเด็กที่ที่อยู่ที่อยู่นอกอำเภอแล้ว มันจะมีแบบงานประจำปีอะค่ะคือหนูก็จะแบบให้แม่พาไปตลอดหนูหนูไม่เคยพลาดคอนเสิร์ตพี่สักคอนเสิร์ตเลย
ใช่ โอ้โห
หนูก็เลยบอกว่าหนูหนูจำหนูจำกองได้
ครับ
ใช่
อยากฟังเพลงอะไรพิเศษไหมเดี๋ยวพี่จะร้องให้ฟัง
อุ้ยหนูร้องเป็นทุกเพลงเลยค่ะ
แล้วอ่ะอยากฟังเพลงอะไรครับ
ไม่เป็นไรนี่ เดี๋ยวหนูไปนั่งฟังข้างล่างก็ได้ค่ะ
เออสักท่อนสักท่อนโอ้โหน่ารักมากเลยนะครับ
เชือกเชือกวิเศษก็ได้ค่ะ
อันนี้คุณแม่เหรอฮะ
ใช่
คนนี้ใช่ไหมที่คุณแม่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมครับโอ้ย แม่เล่าให้ฟังแล้วเมื่อกี้แม่เล่าให้ฟังแล้วตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับอยู่ โอ้
หนูหนูแบบหนูก็ไม่กล้าไปเองไง หนูก็เลยให้แม่พาไป
ชวนแม่ไปด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ใช่ใช่ น้าเป้าน้าเป้าน้าเป้าโอ้โหตบมือไหนครับตบมือไหนครับ โอ้ โอเค ไหนๆมาทั้งทีสักเพลงหนึ่งไหมครับ นุกปายร้องเพลงพี่สักเพลงหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ
อ่าโอเคครับ
โอ้ <sighs> ติดแต่เด็ก
ของพิจารณา
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกันทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจาทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว
เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดนะรักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ โอ้
คนหน้าตาอย่างฉันนะมันก็เจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัวอยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาวัดสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป
เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
เอาไงกันดีละกับหัวใจเอาไงกันดีละกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
เอาไงกันดีแล้วกับหัวใจเอาไงกันดีแล้วกับความรักเธอทำให้ใจฉันไปคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใช่มันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปองร้องรักเธอจนหมดใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับและก็เห็นเธอเอาเพลงของ
ขอบคุณ
แพ้ทางไปร้องด้วยขอบคุณมากๆนะครับ
มีบุญแล้วครับเกิดมาชาตินี้ สุดยอดมาก เป็นศิลปินที่ตั้งแต่ห้องเด็กหน่อยไปเนาะ
แมน
ตั้งแต่เล็กๆเลย โอ้
เป็นศิลปินในในตำนานคนหนึ่งเลยที่ชื่น
ใช่
โอ้โห
ชอบมาก
พี่ไม่ได้แก่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
โอ๊ยตำนานได้ได้แบบ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ผมเชื่อได้เลยว่า
ใช่
พี่ลาบานูนจะเป็น My Idol ของ ครึ่งค่อนประเทศแน่นอน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงๆนะ
จริงๆแล้วพี่ไม่ได้อายุมากขนาดนั้นนะครับ
โอ้ยผมก็ถือ
นะครับแค่ แค่สามสิบต้นๆนี่เองนะฮะ บังเอิญออกออกเทปตั้งแต่อัลบั้ม ออกเทปออกเทปไม่รู้รู้จักเทปไหมครับ รู้จักเทปไหมครับรู้จักนะเทปนะครับเทปแคสเซ็ตนะนั่นแหละครับตอนนั้นอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
รู้จักครับ ครับ โอ้โห
นะครับตอนนั้นออกเทปชุดแรกเลยครับ ปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับเสียงดังให้กับพี่อนันต์ด้วยนะครับพี่อนันต์นี่พี่อนันต์นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ
เออ
ครับผ้ม
ขอบคุณค่ะ
ฉลามคนนี้จะมีแต่เต้าวาน
เอาแล้ว
อ่า พี่เมย์มีอะไรจะพูดไหมครับพี่เมย์ครับพี่เมย์เสร็จได้กับพี่เมย์ด้วยครับมือกลองครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ ไม่สงสัยเลยนะฮะว่าทำไมแฟนคลับถึงรักน้องปายกับน้องนุกนะครับ เพราะจริงๆ ด้วยความสดใสความน่ารักของน้องทั้งสองนี่มันขนาดพี่นั่งพี่ยังใจสั่นเลย ขนาดพี่ดูน้องสองคน <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
คุณภาพ ขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติพวกเราลาบานูนด้วยครับ
นุกนุกจะตั้งใจฟังพี่ร้อง ทุกเม็ดทุกเพลง
ครับ
โอ้เก่งมากเลยนะเนี่ย
ไอ้แคปไอ้แคปเพลงจบมากับมี่ไป
ไม่เคย
โอ้พี่เด้มันมักด้วยเนี่ย
อ๋อสุดยอดเลย
หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหม
อ่าอยากฟัง
อย่าไปพากสกิปตี้
เอาวะ โอ้ โอ้
ดูดูเราต้องเราเราดูดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมยืนอย่างนี้ผมตะคริวกินนะผมแข็งทั้งตัวแล้วเนี่ย ดีใจดีใจครับ
โอเค ดีใจแล้วโอเค
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่ๆมนุษย์ทุกคนครับขอบคุณครับ
งั้นพวกเราส่งเวทีต่อให้กับพี่ๆลาบานูน